สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาเลาะสวนยามเช้าค่ะ มื้อนี้บุ๋มมาอัปเดตผักคะน้าในกระถางค่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกไปได้จักมื้อแล้ว ปลูกไปได้จักมื้อแล้วเฮือ อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่เฮือพี่น้อง พออาทิตย์แล้วบ่ค่ะ เบิ่งแหน่ สภาพได้ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็เทลงมาอีกแล้วค่ะ ฝนตกรินมาปรอยๆ ค่ะนี่ ติดรากแล้วเนาะนี่เนาะ เพราะว่าบุ๋มเด็ดใบล่างเขาออก ใบล่างเขาเริ่มเหลืองแล้ว ใบใหม่เขาก็แตก เริ่มแตกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ต่อไปเราก็จะได้มาบำรุง เอาปุ๋ยน้ำมาใส่ ปุ๋ยน้ำสกัดขี้ม้า ปุ๋ยสกัดขี้ม้าอิหยังนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ปุ๋ยน้ำนั่นแหละ กะหล่ำในกระถาง มื้อนี้บุ๋มจะพาเบิ่งแต่ผักในกระถาง ภาพมันเป็นขาวๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ยามมื้อเช้า เช้าหลายมื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะ อากาศเย็นๆ ธรรมดาเฮา มื้อนี้ฝนตก อากาศอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศาเนาะ 10 กว่าองศา แต่ว่ามันบ่หนาวเด้ค่ะพี่น้อง บ่หนาว เบิ่งอันนี้บัดนี้ ต้นกล้าผักสลัดเหลืออยู่กระถางหนึ่ง บุ๋มแยกบ่เบิด บุ๋มปล่อยไว้เลยค่ะ <laughs> บุ๋มปล่อยให้เขาใหญ่เลย นี่บุ๋มแยก บุ๋มก็แยกได้ส่ำนี่ เบิ่งแหน่ พุ้น กับในอันนี้กระถางน้อยๆ ที่เฮาแยกไปมื้อนั้นล่ะค่ะ สลัดเหลืองออสเตรเลีย ถืกฝนมาหลายก็สิเน่าเป็ดเป้แล้วล่ะค่ะ กล้าหลายโพด บุ๋มกล้าบ่ต้องเป็นซองหนึ่งพุ้นน่ะ กล้าแล้วขี้คร้านแยกค่ะ บุ๋มปวดหลัง <laughs> ปวดหลัง มื้อนั้นนั่งแยกจนว่าเอ็นข้อพลิกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งอันผักไอ้สลัดคอสของเฮาค่ะ ที่บุ๋มปลูกใส่ในกระถางอะ บุ๋มบ่เคยอัปเดตให้เบิ่งจักเทื่อ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่ง ต้นเขียวงามๆ น่ารักน่ารัก นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักสลัดคอสของเฮา ผักกาด ผักกรีนคอสนี่ล่ะ เขาเอิ้นเนาะ นี่เขาก็เขียนมาว่าสลัดคอส lettuce cos นี่ ภาษาอังกฤษมันก็เอิ้นว่าผักคอส ผักกาดคอสนี่ล่ะค่ะ ธรรมดาของเฮาเนาะ นี่ ต้นน้อยๆ ตะเมาะตะแมะ มันเหลือจากปลูกในแปลงไหมคะพี่น้อง เหลือจากปลูกในกระบะ มันก็ซื้อมาปลูก มันก็สิเน่าฝน ใบล่างของมันก็จะเป็นแบบนี้ ใบล่างเวลาถืกฝนมาหลายๆ มันก็ทยอยเด็ดออก เด็ดออกค่ะ เด็ดออก บัดนี้มันจะเอาปุ๋ยน้ำคือเก่านั่นแหละมาใส่นะคะ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยขี้ม้าของเฮา เบิ่งฮอยบุ๋มอันนี้ พี่น้องคะ แปนเอิดเติดเลย บุ๋มตัดต้นกล้วยออก ไผบอกมันนั่นนี่หลาย ปีนี้บ่ให้ดอกเลย บ่มีเครือ มันสภาพอากาศมันหนาว มันเจอฝนหลายเนาะค่ะเนาะ เจอฝนมาทุกมื้อ ทุกมื้อ เบิดมื้อเบิดคืน เบิดมื้อเบิดคืน 2 เดือนเอาโลด ตายแอ่งแม่งลงเลย เบิ่ง บุ๋มได้ขุดรากขุดเหง้าออก บัดนี้บุ๋มก็จะเอาไปเฮ็ดจุลินทรีย์ค่ะ เอาไปเฮ็ดจุลินทรีย์ เอาไปเฮ็ดน้ำหมัก แล้วพวกใบ พวกเปลือก พวกราก พวกเหง้าเขานี่ค่ะ เบิ่ง เอาพาไปเบิ่งจักคราวก่อน มื้อนี้บ่ได้มาโดนดอก ฝนจะเทลงมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวานนี่ มื้อวานอากาศครึ้มๆ บุ๋มก็มานั่งแกะกาบออกค่ะ แล้วบุ๋มก็สิเอาไส้ของเขา อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ มันสามารถกินได้ทั้งดอก ทั้งต้นอ่อนๆ นะคะ บางคนมันก็จะเอาไปเฮ็ดดองเด้ค่ะ ไปดองใส่ไอ้ผักกุยช่ายอะค่ะ ไปดองใส่กุยช่าย บุ๋มเคยเห็นยายลาวเฮ็ด หรือว่าเอาไปดองใส่เฮ็ดผักกาดส้มอะค่ะ พวกคั้นส้มใส่กับกะหล่ำอะค่ะ เอาไปดอง เอาไปเฮ็ดคล้ายๆ ผักกาดดองนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบุ๋มจะเอาไว้ทำหมกค่ะ ไส้อ่อนๆ เขานะ เอาไปหมกใส่หมู ไปหมกใส่หมูค่ะพี่น้อง บุ๋มก็เลยจะเอาอันนี้นะ เอามาสับๆๆ เดี๋ยวบุ๋มจะไปเอามาเฮ็ดจุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์พวกเปลือกกล้วยเอามาผสมกัน เปลือกกล้วย เหง้ากล้วยนี่ล่ะ จุลินทรีย์ไว้ เอาเฮ็ดน้ำหมักไว้ค่ะ เอาให้เป็ดให้ไก่กิน แหบกินดีๆ เด้นี่พี่น้องค่ะ ให้ นี่ คลิปนี้บ่ได้มาโดนดอกค่ะ จะเข้าบ้านอยู่โดนบ่ได้ ยังเป็นหวัดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ